สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถตัดหญ้าแบบเข็น 40 โวลต์แบรนด์ Greenworks รุ่นล่าสุดนะครับ เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอเป็นถุงสำหรับใส่หญ้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านข้างของรถเข็นนะครับ เราก็จะประกอบไปด้วยตัวรถนะครับ แล้วก็ในกล่องนะครับจะมีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับสำหรับรถตัดหญ้าแบบเข็นรุ่นนี้นะครับ สามารถใช้งานกับแบตเตอรี่นะครับ 40 โวลต์ 4 แอมป์นะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานกับแท่นชาร์จ 40 โวลต์แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งในกล่องนะครับจะมาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับกับ accessory เสริมนะครับ เราสามารถที่จะสั่งซื้อแบบครบชุดได้นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จ แล้วก็ใบรับประกันให้ไปด้วยนะครับ ต่อไปผมจะทำการประกอบตัวเครื่องให้ดูนะครับ เริ่มจากการปลดสลักนะครับ จากด้านข้างนะครับ มายึด กับส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้มือจับเข็น นะครับ มาประกอบเข้ากับ ฝั่งซ้ายและขวาตามภาพนะครับ โดยการหมุน ไอตัวยึดสลักตัวนี้ออกก่อนนะครับ นำไปประกบแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ แบบนี้ ตรงล็อกแล้วนะครับ ก็ทำการยึดน็อตได้เลยนะครับ เมื่อทำการยึดน็อตให้แน่นทั้งสองข้างแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของคันโยกนะครับ กดให้เครื่องมันใช้งานนะครับ สำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่องสำหรับเสียบแบตเตอรี่มาให้นะครับ 1 ช่องคือช่องฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็อีกช่องนะครับ จะเป็นช่องสำหรับเอาไว้พักแบตเตอรี่นะครับสำหรับใครที่มีแบตเตอรี่อยู่ในมือ 2 ก้อนนะครับ สามารถที่จะ เสียบใช้งาน 1 ก้อน แล้วก็พักไว้ที่ช่องนี้ 1 ก้อนได้เลยนะครับ ส่วนสีแดงๆตรงนี้ก็คือฟิวส์นะครับ เอาไว้ช่วยในการป้องกันเวลาที่มันช็อตนั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เสียบแบตเตอรี่ลงไปให้ตรงนะครับ แล้วก็กดลงไปแบบนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นที่ปรับระดับการตัดนะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมด 7 ระดับนะครับ ตามความต้องการ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการให้หญ้าพ่นออกด้านข้างนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ส่วนนี้นะครับ ใส่เข้าไปด้านข้างแบบนี้นะครับ หญ้าก็จะพ่นออกด้านข้างนะครับ และเมื่อเราต้องการให้หญ้าพ่นเข้าสู่ถุงเก็บหญ้านะครับ ก็ไม่ต้องประกอบส่วนนี้นะครับ แต่ให้เราเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็ดึงเจ้าส่วนนี้นะครับออกมา หลังจากนั้นนะครับ ก็ประกอบถุงเก็บหญ้านะครับ เข้าไป แบบนี้นะครับ เมื่อเราใช้งานนะครับ เครื่องก็จะดันเศษหญ้านะครับ เข้าใส่ถุงเก็บนะครับ สำหรับตัวมือจับสามารถที่จะปรับสูงต่ำตามสรีระร่างกายของเราได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ก็ทำการกดปุ่มนะครับ แล้วก็กดคันโยกแบบนี้นะครับ เมื่อปล่อยมือจากคันโยกนะครับ เครื่องก็จะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ สำหรับการทำงานของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้มอเตอร์จะทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ กรณีที่หญ้าไม่หนามากนะครับ รอบของมอเตอร์ก็จะเดินเบานะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่หญ้าที่เราตัดมีความหนา รอบมอเตอร์จะ feed แรงขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ การใช้งานในแต่ละครั้งนะครับ ต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับ ประมาณ 30 นาทีต่อการใช้งาน 1 รอบนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือมีข้อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักไลน์ผมมานะครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0918521712 ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับ ในครั้งหน้าผมจะมารีวิวสินค้าชิ้นอื่นๆของยี่ห้อ Greenworks แบรนด์อเมริกาตัวนี้นะครับ ให้ได้รับชมและติดตามกันต่อไป วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน สวัสดีครับ